ทุกๆวันและเอาใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นตลอดเวลาและมันสอดส่องในหลักการและเหตุผลในสิ่งนั้นว่าสิ่งนี้มันจะต้องพัฒนาไปอย่างไรได้บ้างดังนั้นหลักธรรมที่สำสำหรับการทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะต้องมีตัวหนึ่งที่เข้ามาด้วยค่ะคือมันมีอิทธิบาทสี่แล้วเนี่ยการทำงานร่วมกันจะต้องมีอีกหลักการหนึ่งเข้ามาก็คือ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา อิทธิบาทสี่ ไม่ใช่สังคหวัตถุสี่นะขอโทษนะเป็นอิทธิบาทสี่นะคะ ตอนนี้พอเราเรามาดูสังคหวัตถุสี่ตัวสี่อย่างสี่อย่างไปแล้วนะฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาหน่วยงานของเราต้องรู้อะไรเราต้องทำอะไรต้องประกอบอะไรจนถึงวิมังสาตอนนี้อ่ะ เรามาพูดคนกับคนอาจารย์ก็พูดได้สิอาจารย์ไม่ได้ลงมาอยู่เหมือนหนูนี่ ท่านผู้บริหารสั่งเอาสั่งเอา ไม่รู้ทำอะไรดอกแต่ละวันอยู่นะท่านสั่งดีจริงๆเลยพวกเราทำงานจะตายอยู่แล้วเราก็ปรับเอาอีกคุณธรรมตัวหนึ่งมาใช้สำหรับคนกับคนอยู่ซิว่าผู้บริหารสูงสุดผู้บังคับบัญชากับผู้ใต้บังคับบัญชามีคุณธรรมอย่างนี้หรือไม่คุณธรรมนี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าสังคหวัตถุสี่สำหรับการครองใจคนสร้างมิตรไมตรีมีอยู่สี่ข้อหรือสี่ประการ